สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKARN K Channel นะครับผมวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วKARN K Channel นะ หายหน้าหายตาไปนานนะครับผมเนาะ พอดีมีปัญหานะครับผมเนาะวันนี้เรามาลุยกันหน่อยครับผมกับเกมนี้นะ อะไรนะอพอลโลเหรอ เกมใหม่ของค่าย PG เขานะครับผมคนอื่นเขาเล่นไปตั้งนานแล้วผมเพิ่งมาเล่นนะ <laughs> ช่องผมน่าจะเล่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยว่ามันจะเกลือจริงๆหรือเปล่านะครับผมเห็นเขาบอกกันว่าเกลือนะ มาจะเกลือกันขนาดไหนเดี๋ยวเจอผมเข้าไปบอกเลยว่าเลิกเกลือนะครับผมเนาะ วันนี้ผมก็อยู่กับ G2G เบส168อีกเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ มา โอ้ยสองไม้แรกเกลือไปครับผม อ๋อเกลืออีกแล้วครับผมเบส100 บาทนะ60 บาทครับผมมีต่อเปล่าใส่หัวด็อกแดกอย่างนี้ใช่เลยนะครับผม <laughs> เอ้ย เอาหน่อยเหอะเอาหน่อยเหอะเพื่อนเฮ้ยคำอวยพรนะครับผม เทพเจ้าสุดนะครับผม <laughs> เฮ้ยเทพเจ้ายอนใน ROV หรือเปล่านะครับผมเนาะ <laughs> หน้าตาแบบนี้น่าจะใช่นะ บักยอนนะครับผมบักยอน <laughs> ไป มา เอาข้อเกลือจัด เอ้ยเกลือจัดจัดนะครับผมโหอย่างที่เขาบอกจริงๆนะ <laughs> มันเกลือจริงๆไม่ได้เกลือเล่นๆนะครับผม <laughs> เฮ้ย ก็ผมเล่นครั้งแรกนะครับผมเนาะสำหรับเกมนี้มาเจอกันครับผมซื้อ free spin ไปเลยนะครับผม 3,000 บาท bet 40มา6ช่องจัดไปครับผม มาอีก2ช่องขออีก2ตัวครับผม มา หอยไม่มาครับผม มาอีกสักตัวเหอะ อีกสักตัว อีก เซ็งครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรครับผม12ครั้งนะเฮ้ยได้อยู่ครับผมไป เอ้ยช็อตนี้แจมๆครับผม24 บาทนะ <laughs> เฮ้ย24 บาทแล้วก็หายนะครับผม <laughs> โอ้ย มาหน่อยเฮ้อะ48 บาทสายหัวด็อกแดกอย่างนี้หมดนะครับผม <laughs> เอ้ยยังมาอยู่ครับผมยังได้อยู่48 บาท ยังว่าหมดนะครับผมมาใส่หัวด็อกแดกเมื่อกี้โอ้โหช็อตนี้432 บาทนะ มีต่อครับผมอีก480โอ้โหใส่หัวด็อกแดก ไปต่อครับผม360มีต่อเป้ามีต่อเป้า ช็อตนี้480ยังไง คูณ15ด้วยนะโอ้โห600ครับผม หลอมๆบอกเลยว่าจวดนะครับผม <laughs> คอมโบนี้ยาวจัดอุ้ยเคช่อง2ครับผมขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหไม่ได้เคไม่เป็นไรครับผมยังได้อยู่นะ ถือว่ายังได้อยู่ รางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> คอมโบนี้บอกเลยว่าแจ่มนะครับผม คอมโบใหญ่เริ่มเทิมเลยนะ 2,600 เอ้ย 2,800 นะครับผม 2,600 อะไรเนี่ย เฮ้ย ถ้าลิ้นรัวหรือรั่วอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะพอดีแอลกอฮอล์คงที่นะครับผม <laughs> พอดีของมันถึงนะครับผม ช็อตนี้แจ่มไปครับผม ได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้กำไรนะครับผมเรายังขาดทุนอยู่นะตอนนี้ ไปต่อไปต่อ60 บาทครับผม <laughs> เอสวยครับผม240 K2 ยังไงใส่หัวดอกแดก ได้อยู่ครับผมได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะมาอีก3ครั้งขอคอมโบใหญ่ๆมา ช็อตนี้เนี่ยต้องมาแล้วเนี่ยช็อตนี้ต้องเอาหน่อยแล้ว อ๋อยังครับผมโอ้ยสวยครับผมช็อตนี้ไอ้ ดอกไม้มงกุฎ680เฮ้ย J1 ยังไง เอ้ยมาด้วยครับผมโอ้ย528 บาท K2 อ้าวอ้าว เอาหลุดครับผม โอ้โห มันขัดดวงคนจะได้เงินนะครับผม <laughs> โอ้โห มา มายังอยู่ครับผมยังอยู่ K2 ยังไงโอ้โหสวยครับผม K มาอย่างนี้ 3,630 แจมแจมครับผม J2 จบครับผม ถือ 4,968 86โอ้ยทำไมผมพูดกลับไปกลับมาวกไปวนมาเนี่ย <laughs> มา อีกหนึ่งครั้งครับผม K สวยครับผม A3 ยังไง มาหน่อยไหม โอ้โหไม่มาครับผมครั้งสุดท้ายครับผม K ได้อยู่ครับผมเฮ้ยลดช่องแรกอะ แนวลดเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่มาครับผม จบนะครับผมจบกันที่ 8,472 บาทนะครับผมเราซื้อ free spin ไป 3,000 นะ บอกแล้วเกลือเจอผมไปบอกเลยว่าเปี้ยงปังนะครับผมเนาะ <laughs> วันนี้เราก็พอกันดีกว่านะครับผมเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะKARN K Channel เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไรรอชมครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย